สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ปักสิบล่างนะคะแบบ8ตัวนะคะทั้งหมด11สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะแอดมีลงให้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นปัก 6 ตัวปัก 7 ตัวนะคะที่เทียบชน 5 สูตรนะคะใครชอบแบบ 6 ตัว 7 ตัวนะคะก็สามารถไปดูได้นะแต่ว่า 8 ตัวเนี่ยก็มีสมาชิกนะคะอยากได้นะแอดก็เลยนะคะ เอามาลงให้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย แอดเลือกมานะคะ11 สูตรนะคะ11 สูตรเนี่ย คือสูตรที่มีอยู่แล้วนะคะไม่ได้มีเยอะกว่านี้นะคือมี11สูตรเป๊ะเลยที่แอดมีนะคะฉะนั้นก็ลงให้ทั้งหมดเลยนะคะฉะนั้นตัวเลขที่ได้เนี่ยก็คือจะได้ตัวชนจริงๆนะคะโดยเลือกนะคะตัวที่ชนกัน 100% นะคะให้เป็นแนวทางให้กับสมาชิกนะคะการเดินของเขาเนี่ยเดินยาวนะคะ11สูตรเนี่ยเดินยาวนะคะ110งวดขึ้นนะคะสำหรับ10ล่างนะแต่สามารถนะคะที่จะ ปริ้นออกมาได้ให้แค่50งวดให้ดูนะคะถ้าสมาชิกนี่ที่มีโปรแกรมรันนะคะก็สามารถลองเอาเข้าไปดูได้นะคะว่าเดินนะคะ110งวดจริงไหมนะคะส่วนสูตรนะคะแอดให้ ทำสูตรให้ดู5สูตรนะคะส่วนอีก6สูตรนะคะไม่ได้ทำให้ดูนะคะเรามาดูนะสูตรที่1นะคะ เราใช้หลักพันนะคะ6ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ0บวก4เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก6เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1นะคะ1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะ10ล่างในสูตรที่1นะคะ1 2 3 4 5 6 9 0สูตรที่2นะคะเราใช้นะคะ หลักแสน5ครั้ง10ล่าง3ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่1 5บวก2เท่ากับ7 7บวก4เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก1นะคะเท่ากับ4นะคะ4บวก1เท่ากับ5 5บวก3นะคะเท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3เราจะได้นะคะ สิบล่างในสูตรที่2นะคะ4 5 8 9 0 1 2 3สูตรที่3นะคะเราจะใช้หลักแสนบวกร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่2 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2 5บวก1เท่ากับ6 6บวก8เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3นะคะ3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ1นะคะเด่นที่3 4 5 6 7 8 9 1นะคะสำหรับ10ล่างสูตรที่3นะคะสูตรที่4นะคะเราใช้หลักพันหน่วยบน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 3ครั้ง10หน้าครั้งที่2 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 0บวก3เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก7เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9นะคะ9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6นะคะ1 2 3 4 5 6 7 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5ตรงนี้นะคะขาดไปอันหนึ่ง แล้วก็บวก2อันตรงนี้บวก1ก่อนค่ะ4บวก1เท่ากับ5อ้าว4บวก1เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7นะคะเด่นที่9 0 1 2 3 4 5 7นะคะสำหรับสูตรที่4นะคะสูตรที่5นะคะเราจะใช้นะคะ ร้อยบน2ครั้ง10บน3ครั้งหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 0บวก7เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก9เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9นะคะ9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8 9 0 1 3 5 6 7 8นะคะสำหรับสูตรที่5นะคะเสร็จแล้วเราไปดูด้านหน้านะคะ ให้เพื่อนๆนะคะแคปไว้นะคะ16 สูตร11 สูตรนะคะว่าที่แอดทำนะคะ ที่แอดจะเอาไปเทียบชนนะคะว่าตัวเลขถูกต้องไหมนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทั้ง 11 สูตรเนี่ยเดิน110 งวดขึ้นนะคะ110 งวดขึ้นไปนะคะ เรามาทำการเทียบชนนะคะเริ่มจาก0นะคะ0มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 0มี9 0 5 1มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ1มี10 0นะคะ2มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ2มี8 0นะคะ3มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ3มี10 0นะคะ4มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ4มี8 0นะคะ5มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ5มี10 0นะคะ6มี1 2 3 4 5 6 7นะคะ6มี7 0นะคะ7มี1 2 3 4 5 6 7นะคะ7มี7 0นะคะ8มี1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8มี8 0นะคะ9มี1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะคะ9มี11 0นะคะเดี๋ยว4ทำไมไม่มีตัดตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ4มี8 0ถูกต้องแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะตัวที่ชนกันนะคะ11 สูตรนะคะก็คือนะคะ9นะคะ ฉะนั้นนะคะตัวที่ชน 100% นะคะ11 สูตรนะคะชน 100% ในที่ณที่นี้นะคะ10ล่างชน 100% นะคะ 100% นี้หมายถึงนะคะว่าชนกันนะคะ 100% นะคะไม่ได้หมายถึงว่าจะมา 100% นะคะฉะนั้นเพื่อนตีความหมายให้ถูกด้วยนะคะ ชน 100% นะคะก็คือ9นะคะในหลัก10ล่างนะคะถ้าเพื่อนๆชอบ9ในงวดนี้นะคะในหลัก10ล่างนะคะก็สามารถนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณาได้นะคะส่วนตัวรองนะคะจะมีที่1นะคะ มี3นะคะ แล้วก็มีที่5นะคะ1 3 5นะคะคือตัวรองนะคะแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยแอดจะเลือกนะคะ ตัวที่ชน 100% เท่านั้นนะคะนี่นะคะเรามาดูด้านหน้ากันค่ะตรงเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาจะมีให้ขึ้นนะคะ9ชน 100% นะคะส่วน3 5 1นะคะชนกัน 90.91% นะคะก็คือจะเป็นตัวรองนะคะแต่ว่านะคะเป็น11สูตรนะคะที่แอดมีนะคะแอดมีแค่11สูตรจริงๆนะคะที่ ทำไว้นะคะฉะนั้นนะคะก็ในงวดนี้เนี่ยชนกันที่9นะคะจะมา 100% เหมือนสูตรไหมเนี่ยต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็เลือกพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับ10ล่างในงวดประจำวันที่16นะคะมิถุนายนนะคะ2567นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ